ยว
เอาละครับ
มาดูโทรทัศน์มานั่งคุยกันสัพเพเหระบ้าง
กลับสวัสดีท่านด้วยเนาะสวัส ดีท่านวันนี้เรามาเล่น
ก็ไปเล่าให้
สกายบ็อกกันอีกแล้วใครส่งมาเยอะเนี่ย
ประพัดฟังว่า ให้อาบน้ำให้กูให้สอนการบ้านให้ลูกก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีอะไรส่งมาเยอะก็ขออภัยด้วย
ทำไมต้องมาว่า
นะครับ
เป็นอย่างนั้นเลย
โอ้ยเดี๋ยว
การบ้านเราก็ไม่ได้มีอะไร
นะ เดี๋ยว อีกคารุสอูสมี
แต่มัน ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
มันไม่ปกติ
มันไม่ปกติทีนี้อาการว่าจะไปลงทุนให้มันแต่ประพัดเขาก็บอกว่า
ฉัน โอเค
คิดดีแล้วเหรอคือให้มันน่ะ
เดี๋ยว
ทำตัวเองมันปฏิวัติตัวเองก่อน
ขออนุญาต
ที่จะไปทำอะไร
ไป
พอไปทำอะไรปุ๊บมันต้องใช้เงินเยอะ
นอนก่อน ละกัน
ลงทุนได้สาม
ใจมันจะทำ
โอ
สี่
ไหม
เคมีอะไร
ทำอื่น
พอไม่
อยู่
ลองดูก่อน
ทำขึ้นมาเราก็เสีย
นี้บ้าง มีอันนี้กับอันนี้โอเค
เขากลัวจะเราเสีย
ทีนี้โอ้โห
ถามอาชีพมันว่ามันถนัดอาชีพอะไรมันบอกอาชีพผ้าอย่างเดียว
ใครมันส่งอะไรมาเยอะแยะ โอเค
ล้างจานไม่เอาห้องน้ำไม่เอา
โอเค
ไอ้การพรทำไมมึงมีความคิดแบบนั้นอะไรก็ทำไปก่อนช่วยเขาทำไปก่อนไม่ใช่ว่าเขา
ขอขุดไม้ก่อน นะครับ มี
ชาม
จะเป็น
การแจ้ง
ก็ไม่ล้างให้
ให้ไม่ใช่
เตือน
ลูกสะใภ้ก็ไม่เอา
ว่ามาเป็นคนใช้ไม่ใช่ประพัดเขาก็ยุ่งบางทีเขามาขายของอะไรที่พอหยิบได้ก็หยิบมันจับ
เที่ยว ห้ามรบกวน
เดี๋ยวถ้าส่งมันกลับ
โคตรเท่
คนเขาก็จะมองว่าพี่น้องก็ช่วยไม่ได้
ต้องขุดไม้ไป
เข้าใจไหมมันก็จะยิ่งเป็นไปใหญ่พอไปอยู่สำลิดสำลิดก็อยู่ไม่ได้เขาก็ต้องส่งกลับมาอยู่ดีในการว่า
ยาวนาน ยาวนานยาวนานยาวนาน
มันก็ต้องดูมันด้วย
ขุดไม้เดี๋ยวโอ้โหอดก็เอาไม่หมดอีกเหรอ
มันปัญหามันเป็นอย่างนี้ มันโทรมาว่าไอการน่ะบอกไอการน่ะโง่
มันต้องหมด อ๋อ
ประพัดน่ะโง่ไม่เข้าใจมัน ว่า มันจะขายบ้าน
ไปเป็นไม้
คำว่าจะขายบ้านหมายความว่าอะไร
ก่อน
มันว่าไอการนะโทรมา
แล้ว
ไม่รู้เหรอทำไมคิดไม่ออกคิดไม่ออกพวกพี่ไม่รู้ถึงความรู้สึกหนูเหรอคำว่าจะขายบ้านมันหมายความว่าอะไร
เอามา อันหนึ่ง แล้วเราก็ไป ขุดไม้ ขุดหินครับ ขุดไปรอบตรงนี้
ความหมายมันก็คือว่ามันก็จะเลิกกับ ไอ้สำลิด
ขุดต่อครับ
แต่ไอการว่านั้นไปบอกเมื่อวานนี้ไปบอกมันว่าพรจะขายบ้านมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ขุดต่อครับ
อยู่ๆนึกจะว่าจะขายเลยมันขายไม่ได้
ตอนนี้ก็นั่งขุด
เพราะว่า
ไป ขุดหินนะครับ
โฉนดเราอยู่ที่ไหนโฉนดอยู่ในแบงก์เราส่งแบงก์หมดหรือยังบ้านเป็นกรรมสิทธิ์ของเราหรือยัง
เราต้องขุดหิน
แล้วค่าส่งมากี่ปีแล้วเหลือเท่าไหร่
โอเค
รู้เรื่องไหม
ต้องขุดหินไปเรื่อยๆ
ก็บอกมันไงมันก็ไลน์นี่มันไลน์มาหาสมหมายนี่ส่งมาแล้วส่งมาอีกไอการบอกว่ามึงไม่ต้องส่งไลน์
ทำไมหินมันขึ้นยากกันจัง โอเค
ไม่ต้องไปรบกวนเขา
10 อันนะครับ
มีอะไรให้มึงคุยเลย มันก็
อันแล้ว เดี๋ยว
เวลาคุยกับมันนะมันไม่โต้ตอบเข้าใจไหมมันนั่งเฉยฟังเฉย
เฮ้ยต้นอ่อน
ได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ไม่ขาน เฉยอยู่บางทีมันก็ตอบ
อ๋อ โอเค ได้เวลาไปขุดหินแล้ว
คือมันอยากเอาห้องอีกห้องนึงประพัดน่ะตรงนั้นน่ะประพัดก็บอกว่า เราจะทำอะไรมันก็ต้องดูก่อนว่าตัวเราอ่ะ
ขุดต่อครับ
เขาขายของด้วยเขาก็เปิดร้านขายของอยู่
คนที่จะทำอ่ะมันขายได้ไหม ตอนนี้ทำเลมันได้ไหมมันทำไปลงทุนแล้วมันจะได้ไหมถ้าลงทุนแล้ว มันทำไม่ได้มันก็จะเสียของ
12 13
อย่างร้านอาหารก็ขายร้านอาหารทะเล
ร้านอาหารข้างๆเขาก็จะขายร้านทะเลแล้วติด
4ครับ
เปิดร้านอยู่
ร้านประพัดน่ะเขากลัวมันขายไม่ได้
ตอนนี้ก็ขุด ไปต่อ
มันจะขายลูกชิ้นปิ้งกับส้มตำ
มันจะขายลูกชิ้นปิ้ง
ถ้าจะให้มันทำอยู่มันทำ
ครับ ก็จะให้ทำอยู่แต่ดูจาก
ขุด cobblestone
พอพัดก็จัดการให้
ภารกิจของมันเนี่ยการสมาคมของมันนี่มันไม่สมาคมกับใครมันไปอยู่ห้องอยู่
ไม่
cobblestone
มันก็บอกอีตู่สกปรก มันไปอยู่กับเขามันไปพูดอย่างนั้นมันไม่ควรจะพูดไงอยู่กับคนน่ะมันก็ต้อง
โอเค
ไปว่าเขา
มีอะไรก็เก็บไว้ในใจ
เขาทะเลาะกันก็ว่าเขา
เขาทะเลาะกันผัวเมียก็ไปว่าเขามันก็เป็นเรื่องครอบครัวของเขามึงไปพูดทำไม
เดี๋ยวเราต้องต่อ
เขาจะเกลียดเราเพราะเรามาอาศัยเขาอยู่มีอะไรก็เก็บไว้ในใจ
บล็อกไปนะครับ โอ้ยยา จะได้ขุด
ไอ้การเว้าน่ะมันเป็นโรคจิตประสาทอ่อนๆแล้วนั่นน่ะเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นบ้าเป็นป่วงไปเลยนั่นน่ะถ้าไม่
มันจะได้ ขุด ยาก นี่
นั่นน่ะมันก็ยิ่งเครียดไปใหญ่
ครับ จังหวะนี้
จะช่วยก็จะ
ก็จะช่วยอยู่อยากช่วยนะอยากช่วยอยู่แต่ก็ไม่คิดไม่ออกว่าจะให้มันทำอะไร
ขุดไปเรื่อยๆกว่ามันจะพัง
เพราะเท่าที่ดูเนี่ยพรมันเป็นคนรังเกียจงาน
ต้องขุดไปอีกครับ
มันบอกว่าที่คุยเมื่อวานเนี่ย
โอ้
มันบอกว่ามันอยากเป็นคุณนาย
นิดเดียวก็จะพังแล้ว
ผมไอการบอกมึงอยากเป็นคุณนายไอการคุณนายป้าพัดบอกเออมันบอกงั้นน่ะ
มีเสียง อะไรก็ มีเสียงอะไรรบกวนด้วยขออภัยด้วยครับ
การที่จะมาเป็นคุณนายอ่ะมันเป็นไม่ได้มันก็ต้องมีที่มามันก็ต้อง
กดต่อครับ
เริ่มเก็บเงินเก็บทองเริ่มอะไรอย่างนี้มันคุยไปมันคุยไปมัน
เดี๋ยวนะ
ไม่จบไง
แบตเตอรี่ออน
พอคุยไปเห็นไหมหมายเขาก็เตือนไปทำไมเราจะผ่านโปรไหม
นี่มาสตรีมนิดเดียว
เงินเดือนเท่าไหร่
ครับ
ค่ากับข้าวเท่าไหร่ค่าเช่าเท่าไหร่ค่ารถเดินทางเท่าไหร่ ไอการก็บอกมันอยู่ตอนที่ไปรื้อแคมป์พามันไปเล่นกับประพัดนะก็คุยกับมันอยู่ว่า
เดี๋ยวภารกิจวันนี้แล้วก็ ต่อไปนั่นแล้วก็ สำรวจแล้วก็แค่นั้นแหละ วันนี้นะ
พรต้องทำอาชีพที่ลงทุนน้อยที่สุด
โอเค
แล้วได้เงินมากที่สุดในการสอนมันนะ ตอนที่มันยังไม่ไปนะก่อนที่มันยังไม่ได้ไปสมัครงานนะ
เฮ้ยใกล้พังแล้ว
อยู่บ้านในการนะไปก่อนให้เก่งก่อนให้รู้เรื่องเนี้ยน้ำหมายก็พยายามบอกพยายามสอนเพราะว่าตอนนี้แอนก็ไม่อยู่มันไม่มีคนเราก็กำลังยุ่งไอ้การก็ยุ่ง
พังพอดีครับ
งานอุดรก็ยุ่ง กำลังย้ายแคมป์ด้วยอะไรด้วยงานที่นาใต้ก็ยุ่งต้องการปิดงานเมื่อสิ้นปีเนี่ยมันยุ่งยุ่งมาก
แอปเปิ้ล ต้นอ่อน
ให้มันอยู่ดูก่อนมันก็ไม่อยู่
ต้นอ่อนครับ
มันก็จะไป
ขอ
มันคิดว่าทำได้อย่างเดียวไงเข้าใจไหม
เก็บ ก่อน นะฮะ นะฮะ
มันไม่ให้โทร มันบอกห้ามโทรสำลิดเด็ดขาด เรื่องครอบครัวมันบอก คือปัญหาของไอ้พรเนี่ยเราพูดอะไรแล้วมันไม่
ทำดาบก่อนแล้วก็ทำ
ค่อยฟังอ่ะมันก็คิดอย่างนั้นก็จะไปอย่างนั้นอย่างเดียวอ่ะเข้าใจไหม
นี่ครับ โอเค แล้วเรา ก็จะต่อไป
ในการว่านะไปอยู่กับเขาเนี่ยมันก็คงเป็นอย่างนี้มั้งงานมันก็ไม่ค่อยได้ทำ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันมีกินกับนอนมันอ้วนมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
นี่ครับ
แล้วก็กับข้าวนี่มันก็ไม่เป็น
วางครับ วางครับโอ้โหจังหวะนี้
แล้วก็มาอยู่บ้านเนี่ยช่วงแรกเนี่ยมาอยู่เนี่ย
เฮ้ยวางไปเลย
จนประปาต้องเรียกให้ไอ้เนี่ย
ให้ไปจ่ายที่
เนี่ยต้องเรียกหมายเนี่ยไปชี้แจงที่การประปาว่าทำไมใช้น้ำผิดปกติ
โอเคครับ จังหวะนี้
ปกติน้ำเคยเสียเดือนละไม่เท่าไหร่ เคยเสียเดือนละ500-600แต่พรที่พรมาอยู่เสียไปพันเดือนละ 1,400 1,500ประปาก็เลยเรียกไปคุย
โอเค โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย
ว่าทำไมมันผิดปกติเพราะว่าไอ้พรมันซักผ้ามันทำไม่เป็นบอกมันอย่างนี้มันก็จะทำแต่อย่างนั้น
พอเดี๋ยวค่อย เล่นต่อ
ล้างแล้วก็ล้างอีกอย่างนั้นน่ะ
โอ เค
บอกไหมมันก็ไม่เข้าใจมันก็ยังทำเหมือนเดิม
โอเคโอเค ต่อไปครับเอานี้ 3 9 3 8 3 7 3 6
มันเป็นปัญหาอย่างนี้แล้วตอนนี้ จะแก้ยังไง
โอเคแล้วแต่ 3 4 5
แต่ถ้าไอ้ตุยมาขนาดไอ้ตุยมาเมื่อวานนี่ไอ้ตุยยังไม่คิด
โอ้ วัว วัว
ไม่ยังไม่ลงมาคุยเลยนะไม่มาคุยกับไอ้พรเลยไอ้การนั่งอยู่ก็บอกให้ตุยมาคุยเขาก็ไม่คุย
วัว วัว
เขาบอกว่าเขา
อะไรเนี่ย
พี่พัดบอกว่า
อะไรมันอยู่ข้างใน
มึงไม่ต้องทำอะไร ให้มันทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้พรน่ะต้องเอามันไปรักษา
ขุดครับ
รักษาก่อน
โอ้เล็ก
พี่จุ๋ยอะพูดอย่างนี้ความเห็นพี่จุ๋ยน่ะ
ลืม เอามาลืม ขุดครับของมีค่า ของมีค่า
พี่จุ๋ยก็มาอยู่แคมป์กับไอ้การนี่แหละบางทีก็จ่ายให้บ้างเดือนหนึ่ง3,000
ของมีค่าครับ โอ้โห
4,000
4,000 5,000
มาอีกแล้ว
3,000 4,000 5,000แล้วแต่จะให้เพราะว่าไอ้การก็ไม่มีงาน
ขุดครับ
ให้สิ้นเดือนให้ทีละ
ไม่มีเงิน
จังหวะนี้
4,000 ก่อนแล้วให้
เพราะว่ารับเหมา
ผม
เขา
ที่อุดรก็ขาดทุนไป4-5
นี่ขุดเลย
ล้านเนี่ยงานราชการมันจะทิ้งก็ไม่ได้เนี่ย
อ่า ถ้ามีท็อตนะ
ไอ้การก็ปวดหัวเรื่องงานแล้วก็ยังมาปวดหัวเรื่องนี้น้องนุ่งเวลาบอกมันก็บอกมันก็ไม่ฟัง
ถ้ามีทอชนะ
ก็บอกว่าอย่าไปมันก็ไป
โอเค โอ้โห
พอไปแล้วมันก็เป็นอย่างนี้
เหล็กเยอะมาก พอก่อนไหม พอก่อนกันได้
ก็นั่นแหละ
โอเค นี่ต้องเป็นป้อมปราการและการ
ก็บอกพรมึงไม่พรทำไมไม่โทรหาไอชี
เหล็ก นะฮะ
ถ้ามีงานเขาหลักจะไปไหม มันบอกมันไกลบ้านมัน
นี่ครับ โอ้โหมาถึงแล้วครับ
ไอการก็บอกอยู่ถ้าไอการสร้างหอเสร็จมึงค่อยไปอยู่
โอ้โหอะไรเนี่ย
ดูแลซักผ้าซักอะไรให้เถิดเอาไอ้เครื่องซักผ้าไปอยู่แล้วมึงก็อยู่ไปมึงซักได้เท่าไหร่มันก็เป็นเงินของมึงอะไรอย่างนั้นน่ะ
วางไว้เนี่ย โอ้โห คิดว่าตก
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าดูแล้วแขกก็จะหนีหมดเนี่ย
เอา อะไรนะ
มันเป็นลักษณะนี้แล้วอ่ะ
มาวางหนึ่งแล้ว ปลูกด้วยปเตโต้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
คิดอยากรวยอย่างเดียวเข้าใจไหม คิดอยากรวยอยากมีกิจการของตัวเองมึงอย่าไปคิดกันนะคือเอาตัวให้รอดตอนนี้เราตกอยู่ในสภาพอย่างนี้อะไรก็ทำไปก่อนมันก็ไม่ทำให้ช่วยประพัดมันก็ไม่ค่อยช่วย
โอเค ของอันนี้ก็จะ
ประพัดบอกให้มานั่งข้างหน้าก็คือต้องใช้ทุกอย่างถึงทำอ่ะต้องบอกทุกอย่าง
โอเค
จับนู่นจับนี่แต่
อ่ะ
จะคิดเองทำเองเนี่ยมันไม่มีไง
ขุดต่อ ขุดต่อนะครับ โอเค
จริงๆไอ้การก็เตือนมันตั้งแต่ที่ว่าจะย้ายหอมึงจะย้ายมาทำไมจะไปซื้อบ้านน่ะอยู่ที่เก่าอ่ะมันดีแล้วก็เคยเตือนมันตั้งหลายรอบมันก็ไม่ฟัง
ขุดต่อฮะ เดี๋ยวก็หยุดแล้วนะ มันก็หยุดแล้ว
มันบอกมันอยากมีบ้าน
ถึง12เมื่อไหร่เดี๋ยวหยุดเลย
พอมีบ้านแล้วก็ เป็นอย่างนี้
โอเค
ลองคิดดูดิเนี่ยไอการบอกว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ จะช่วยพอช่วยมันได้ยังไงหาทางออกให้มันยังไง
เอาประมาณ สักหนึ่งชุดพอไหม
แต่ถ้ากลับไป
หนึ่งชุดแล้วเลิกเลย
โทรมาคุย
ใช่หนึ่งชุดเลิก
บ้าง
ไม่ถึงไม่เลิก หิน
บอก โทรคุยอยู่บอก
นะฮะ
บอก เออเขียนไปเหมือนคนฮะ เออก็ต้องมาแปลจับใจความแปลไทยเป็นไทยว่ามันเขียนเรื่องอะไรเนี่ย เออเป็นบ้าเป็นป่วงไปแล้วมั้งไอ้พรเนี่ยมัน ทำไมเป็นอย่างนั้น
มันคิดมากไงบอกให้ทำงานเรื่องงานเรื่องการใจเย็น
มันคิดมาก เอาบอกว่าไม่ต้องคิดมากใจเย็นๆมึงอย่าใจร้อน
พี่ก็ให้เธอไม่บอกเราก็ให้เดือนตั้ง7,000 8,000 10,000 7,000
อยู่มาก็ให้ทุกเดือน7,000 8,000ปีใหม่ก็ให้ไป10,000ปีใหม่มันก็กลั
ให้ทุกเดือน
บก่อน
งานก็
มาก็ช้าเราก็ไม่ว่าเราก็ให้ตอนนั้นน่ะ
ไม่ใคร
เราไม่คิดว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้ม
น้ำน้ำน้ำ
น้อง
จริงๆมันไม่คุ้มหรอกก็อยู่สองคนในการก็ให้อยู่
น้ำ เกือบตาย
ไอแอนออกมันก็ออกด้วยมันไม่ควรจะไปเพราะไอการก็ไม่มีคนก็บอกมันอยู่
เล่นอะไรพี่เลนพี่เลน ถูเนาะ
มันก็จะไปอย่างเดียว
นี่ยิงเลย ยิงเลย
เหมือนปลากระดีได้น้ำเลยตอนมันไปเนี่ยมันดีใจโง้นอย่างนี้บอกโอ้ยพรสังหุ่นบุคลิกจะผ่านไหมทดลองงานอะไรก็หมาก็เตือนอยู่
ถ้า มีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วย โอเค
แต่ถ้าพรไปแล้วพี่ก็ต้องหาคนอื่นคนนี้เขาหาคนอื่นแล้วจะให้คนอื่นก็ออกมันก็ไม่ได้ถ้าเขาหามาจากพี่จิกแล้วอ่ะ
กดต่อครับ ต่อนี้ ไม่กดต่อเอา
เขาก็มาแล้วอ่ะ
เขาก็มาแล้วอ่ะ
50 ครับ โอ้ยโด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 
จะทำยังไง
บอกช้าไปอ่ะ
โดโด
มันช้าไปก็ไม่รู้จะช่วยมันยังไง
ฮะ
แล้วเมื่อคืนถามมันว่ามันจะมาไหมจะอยู่บ้านในการไม่จะอยู่บ้านประพัด
เฮ้ย
มันบอกว่ามันจะอยู่ถ้ามันมาบ้านในการมันก็เป็นคนไม่ดีมันบอกงั้นน่ะ
โอเค54ครับ55 ครับ
แต่ที่คุยกับพี่พัดกับลุงยานี่ว่ายัง
56 ครับ
ยาก็ไม่ให้มา
ก็ไม่ให้มา
กลัวเด็กมันจะนั่นทำร้ายเด็ก
57
มันกลัวมันมีเด็กไงน้องภูอะไรอย่างเงี้ย
58
เพราะดูแล้วไอ้พรน่ะจิตมันไม่ปกติ
59 โอ้ 59เอา
เพราะน้องภูมันก็ไปว่าอยู่ว่าพรอย่างง้นอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างง้นทำไมไม่ทำอย่าง
ออก
เข้าไปทำไมห้องทำไมต้องไป
นี้ เข้าไปทำไมห้องทำไมไม่ออกมาอีน้องมันก็พูดอย่างนั้นใช่ไหม พรทำไมไม่อาบน้ำไปอาบน้ำทำไมมาอาบน้ำตีสองเด็กมันก็พูดไปตามภาษาเด็กมันไม่รู้เรื่อง
อาบตีสองตีสาม
เออ
ปูไปหิน
มันพัดเลยบอกว่าไม่เข้ามาเราก็ไม่ได้นึกไปถึงขนาดนั้นหรอก
ป้าก็บอกไม่ได้เพราะอย่างนั้นกับเขา
ประพัดบอกโทรไปหาพี่สำลิดมันก็ไม่ได้โทร มันว่า
โอ้
มึงไปอยู่กับเขามึงก็อยู่ไม่ได้ไปอยู่ก็ทะเลาะกับพี่กับน้องเขาก็บอก พี่พรเคยเล่าให้การฟังนะมันเป็นอย่างนั้นไง
ต่อ ต่อ แล้วก็อุ้ย
เพราะในการนะวิเคราะห์ว่าถ้ามันกลับผลสุดท้ายไปหาสำลิด
เอา
เขาก็ต้องส่งมาหาพี่หาน้องส่งกลับมาหาเราเหมือนกัน
เขาบอกแล้วเขาไม่เอา
โอเค
เขาคงไม่เอาแล้วล่ะการว่านะ
ไปดูเหล็กสักหน่อย
กลับมาหาเราอย่างเงี้ยคนถ้าเราไม่อุ้มชูมันคนอื่นเขาก็จะมองว่าพี่ก็มี
อ่ะ เดี๋ยวรอนี้
งานมีหน้ามีตาแต่มันก็จะน้อยใจว่า
พอเสร็จก่อนแล้วเราก็
ไม่ช่วยเหลือคนเขาสังคมภายนอกเขาก็จะมอง
จะเริ่ม เลย หยุดสตรีม
กลัวทำไมอะ
เอาจบจบจบเดี๋ยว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 
อ้าวศีลกวาดบ้านลูกๆนะกวาดตักใส่ถังเนี่ย
มันไม่ให้คุยมันบอกว่า
อ๋อยังไม่กวาดนี้
ไม่ถามมัน
ห้ามคุยกับสำลิดเด็ดขาด
อ่ะ
ไปมันก็จะยิ่งมาอาฆาตมาโน่นมานี่อยู่นะดู
ก็ขอ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ถามประพัด
ใครที่ไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์
ถามประพัดเลยไม่ให้คุย
ใครที่ไม่ได้กดแชร์ฝากกดแชร์ด้วยครับ
มันบอกมายุ่งอะไรกับครอบครัวหนู
วันนี้ บ๊ายบาย
ไม่ทำงานแต่อยากรวยเข้าใจไหมมันคนลักษณะอย่างนั้นน่ะ
อ่ะ โอเค กด
อันนั้นต้องค่อยอา
ติดตาม ช่องผมด้วยครับนี่ กดติดตามช่องผมด้วย
ก็ลองคุยมันดูเด้อก็เลยโทรมาบอกปัญหาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จะทำยังไงดีปรึกษากัน
ครับ ติดตามช่องผมด้วยนะครับนี่ แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็ลองทำดู